ตอนที่ 271 มังกรโลหิตพัฒนา ไถวางไว้แต่ละขวดนั้นมีชื่อแปะเอาไว้ จางอยู่ไม่ได้สนใจไหทั้ง9ใบนานนักเขาหันกลับไปมองที่เหล่าสัตว์อสูรและบอกกับจิ้งจอกพันหน้าจิ้งจอกน้อยข้าจะมอบหมายงานให้กับเจ้าด้วย เจ้าสำนักงานอะไรกันจิ้งจอกพันหน้ากระพริบตา เจ้าออกไปเก็บวัตถุดิบสำหรับทำยาฟื้นฟูพลังจางอยู่พูดขึ้นตอนที่ข้าปรุงยาให้กับเจ้าข้าจะปรุงยาฟื้นฟูพลังด้วย จิ้งจอกพันหน้าพยักหน้าไม่มีปัญหา สูตรสำหรับยาฟื้นฟูพลังขั้น3นั้นจางอยู่ได้บอกกับนางไปแล้วเขาไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำเมื่อเห็นท่าทีของจิ้งจอกพันหน้าจางอยู่ก็พอใจอย่างมาก จากนั้นเขาก็บอกกับสัตว์อสูรตัวอื่นๆพวกเจ้าไปพักกันได้แล้วหลังจากที่ข้าทำยาฟื้นฟูพลังเสร็จในตอนบ่ายข้าจะให้จิ้งจอกน้อยเอายาฟื้นฟูพลังไปให้กับพวกเจ้าเพื่อที่พวกเจ้าจะได้ฟื้นตัวกันเร็วกว่าเดิม พวกนี้เสียแก่นโลหิตไปจำนวนมาก ตอนนี้พวกเขาก็ไม่ต่างอะไรกับบาดเจ็บอยู่ตราบใดที่กินยาฟื้นฟูพลังขั้นที่3เข้าไปพวกนี้น่าจะฟื้นตัวได้ในเวลาอันสั้น ตอนแรกจิ้งจอกพันหน้าเองก็กินยาฟื้นฟูพลังขั้นที่3เข้าไปจากนั้นก็ฟื้นฟูตัวเองกลับมาที่ขอบเขตตันส่วนขั้นสูงได้ เมื่อมังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆได้ยินแบบนั้นพวกนั้นก็ซาบซึ้งใจทันทีขอบคุณเจ้าสำนัก พวกนี้คิดไม่ถึงว่าจางอยู่จะทำการปรุงยาฟื้นฟูพลังให้กับพวกตน เมื่อเห็นสายตาซาบซึ้งของสัตว์อสูรจางอยู่ก็กระแอมและโบกมือเอาล่ะพวกเจ้าไปพักกันได้แล้ว หลังจากที่ไล่เหล่าสัตว์อสูรกลับไปแล้วจางอยู่ก็ไม่ได้อยู่ต่อเขากลับไปยังบ้านพักของตัวเองทันที ท่านพี่ตอนที่เข้าไปในบ้านนั้นเสียงของเสี่ยวหรานก็ดังขึ้นมา นางอยู่บนหลังของเสี่ยวเฉียงท่านพี่ข้าหิวแล้ว ฮ่องฮ่องฮ่องเสี่ยวเฉียงเองก็เห่าและส่ายหางไปมา จางอยู่เดินเข้าไปหาและดึงเอาไหออกมา เจ้าตัวน้อยเดาสิว่ามันคืออะไร เสี่ยวหรานดมดูและร้องออกมาด้วยความดีใจท่านพี่ นางไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในไหแต่กลิ่นที่คลุ้งออกมานี้ทำให้ตัวของนางสั่นไหวเล็กน้อยสัญชาตญาณในตัวนางได้ตื่นขึ้นมาทันที ในหัวนางมีแค่ความคิดเดียวคือต้องกินมัน นางไม่อาจจะควบคุมตัวเองได้เลย สายตาของนางเต็มไปด้วยความต้องการโลหิตในไผ่พวกนี้ สายเลือดมังกรโลหิตนั้นไม่ว่าจะเป็นแก่นโลหิตของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ตัวไหนก็สามารถปลุกสัญชาตญาณของนางได้ ฮ่าฮ่าไม่ต้องกังวลจางอยู่ยิ้มและเดินเข้าไปในครัวเพื่อเอาจอกเก้าใบก่อนจะเทแก่นโลหิตจากไหใส่จอกทั้งเก้า เจ้ากินได้ตามสบาย เสี่ยวหรานพยักหน้าและพุ่งเข้าไปหาจอกทั้งเก้าในพริบตาจากนั้นร่างสีแดงที่ใสราวกับคริสตัลของนางก็ปล่อยแสงสีแดงออกมาแก่นโลหิตในจอกนั้นถูกกลืนเข้าไปในตัวนางจนหมด ด้วยแก่นโลหิตทั้งเก้านี้เสี่ยวหรานอยู่ๆก็หยุดชะงักไปลมหายใจของนางเริ่มติดขัดไม่มั่นคง ทันใดนั้นปราณสัตว์อสูรที่น่ากลัวก็แผ่ออกมาจากตัวนางกดเสี่ยวเฉียงเอาไว้กับพื้นจนไม่อาจจะขยับตัวได้ ไม่นี่ไม่ใช่ปราณสัตว์อสูรแต่เป็นปราณมังกรปราณที่ลึกลับทรงพลังยิ่งใหญ่และสูงส่ง ปราณนี้แผ่ออกมาจากบ้านก่อนจะครอบคลุมไปทั่วทั้งสำนักสัตว์อสูรตัวอื่นๆที่เพิ่งจะเข้าไปในหอพักอยู่ๆก็ตัวสั่นพวกมันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวขึ้นมา นี่มันเทพสัตว์อสูรของเผ่ามังกร ในพริบตาสีหน้าของเหล่าสัตว์อสูรต่างก็ซีดเผือด สำหรับปราณมังกรนี้แล้วสัตว์อสูรรับรู้ได้เร็วกว่ามนุษย์และรับผลกระทบจากมันมากกว่าแม้ว่าจะอยู่ห่างออกมาแต่แรงกดดันของสายเลือดก็ยังทำให้ร่างกายของพวกมันสั่นและสายตาก็เต็มไปด้วยความกลัว โชคดีที่ปราณนี้ปรากฏขึ้นมาและหายไปอย่างรวดเร็วพวกมันมองหน้ากันก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก สายตาของพวกนั้นเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อในสำนักของเรามีมังกรศักดิ์สิทธิ์ด้วยหรือ พวกมันอยู่ในสำนักมานานแต่ก็ไม่เคยได้ยินว่ามีมังกรศักดิ์สิทธิ์ในสำนักเลย ในอีกด้านโอเสินเฟิงและอูชิงฉวนเองก็รับรู้ได้ถึงปราณมังกรแม้ว่าจะแปลกใจนิดๆแต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักเพราะพวกเขารู้ว่าจางหยูมีมังกรโลหิตอยู่ข้างกาย สิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจคือตามที่พวกเขาจำได้นั้นเสี่ยวหรานมีฐานการบ่มเพาะที่อ่อนแอปราณก็ต้องอ่อนแอตามไปด้วยพวกเขาสงสัยอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวหรานมันเกิดการเปลี่ยนแปลงลงอะไรถึงได้ทำให้เกิดการระเบิดปราณที่น่ากลัวแบบนี้ออกมาที่แม้แต่มังกรขอบเขตหลิงซวนก็ไม่มีปราณมังกรที่แข็งแกร่งแบบนี้ได้ ไม่ใช่ว่ามังกรโลหิตเอาตัวรอดได้ยากและเติบโตได้ยากงั้นหรือทำไมมังกรโลหิตของเจ้าสำนักถึงได้ระเบิดพลังที่แข็งแกร่งแบบนี้ออกมาได้โอเสินเฟิงและอูชิงฉวนต่างก็สับสนความรู้ที่พวกเขามีตอนนี้ต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ที่หอพักชาย เลยเจี้ยนเอ่ยปากถามหนิวซิงไห่ที่สะดุ้งขึ้นจากเตียงซิงไห่เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากัน เซี่ยเฟิงเองก็มองหนิวซิงไห่ด้วยความสงสัย มันมีแรงกดดันมหาศาลหนิวซิงไห่ลังเลและเมื่อเห็นว่าทั้งเหลยเจี้ยนและเซี่ยเฟิงไม่รับรู้ถึงแรงกดดันนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำออกมาไม่ได้ว่าพวกเจ้าไม่รู้สึกหรือ แรงกดดันอะไรซิงไห่เจ้าละเมอหรือไงเหลยเจี้ยนไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดี เซี่ยเฟิงส่ายหน้าบางทีเจ้าอาจจะคิดไปเอง พวกเขาไม่ได้มีสายเลือดสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์และความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ยังไม่ถึงขั้นโอเสินเฟิงและอูชิงฉวนเป็นธรรมดาที่จะไม่รับรู้ถึงปราณมังกรนี้ งั้นหรือหนิวซิงไห่เกาหัวและอดสงสัยไม่ได้ ข้าคิดไปเองจริงๆหรือแต่เขารู้สึกว่าเมื่อครู่นี้เขาไม่ได้คิดไปเอง เพราะเขายังรู้สึกถึงแรงกดดันนี้ในใจและไม่อาจจะทำใจเย็นลงได้ ความรู้สึกนี้ไม่มีทางที่จะเป็นของปลอมได้ หลังจากที่กินแก่นโลหิตทั้ง9ไปไม่นานเสี่ยวหรานก็หลับไป จางอยู่กังวลขึ้นมาเล็กน้อยและใช้การมองทะลุขั้นสูงไปกับเสี่ยวหราน เสี่ยวหราน เพศหญิง อายุ3 ปี พรสวรรค์ทางกายภาพสายเลือดมังกรโลหิตกลายพันธุ์กระตุ้นแล้วสายเลือดเผิงปีกทองคำกระตุ้นแล้วสายเลือดจิ้งจอกเวทกระตุ้นแล้วสายเลือดมังกรเพลิงยังไม่กระตุ้นสายเลือดตะกรวดหลากสียังไม่กระตุ้นสายเลือดอินทรีปีกฟ้ายังไม่กระตุ้น4ดาวขั้นต่ำพัฒนาได้ พรสวรรค์ในการรับรู้ไม่มี พรสวรรค์พิเศษดูดสายเลือด6ดาวเคลื่อนย้ายมิติ4ดาวภาพลวงตา5ดาวปราณมังกรเพลิง5ดาวเปลี่ยนร่าง2ดาวควบคุมลม5ดาว ขอบเขตว่าส่วนขั้นสูง ทักษะดูดสายเลือด6ดาวเคลื่อนย้ายมิติ2ดาวภาพลวงตา2ดาว สถานะกำลังพัฒนา ดูจากข้อมูลสีแดงอมม่วงแล้วมือของจางอยู่ก็ถึงกับสั่นมุมปากเขาถึงกับกระตุก น่ากลัวจริงๆตอนนี้พรสวรรค์ทางกายภาพของนางมีสายเลือดพิเศษเพิ่มขึ้นมาถึง10อย่างสายเลือดพิเศษของเหล่าสัตว์อสูรถูกนางคัดลอกออกมาหมดไม่มีข้อยกเว้นหากนับสายเลือดที่นางมี3อันก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้นางมีสายเลือดพิเศษถึง13อย่าง จำนวนสายเลือดตอนนี้เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าและร่างกายก็สามารถพัฒนาได้จางอยู่มองไปยังข้อมูลร่างกายของนางมันเคยอยู่3ดาวขั้นสูงแต่ตอนนี้กลายเป็น4ดาวขั้นต้นแล้วไม่4ดาวขั้นกลาง แค่ไม่กี่อึดใจพรสวรรค์ทางกายภาพของนางก็เปลี่ยนจาก4ดาวขั้นต้นมาเป็นขั้นกลางเดาว่าเพราะการดูดซับสายเลือดในครั้งนี้อาจจะทำให้ร่างกายของนางพัฒนาไปถึง5ดาวก็ได้ พรสวรรค์พิเศษเองก็ดีกว่าเดิมจางอยู่มองข้อมูลพรสวรรค์พิเศษและอดทึ่งไม่ได้ควบคุมมิติภาพลวงตาปราณมังกรเพลิง พรสวรรค์พิเศษบางอย่างถูกกระตุ้นแล้วแต่บางอันก็ยังไม่ถูกกระตุ้นแต่ถึงอย่างนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเสี่ยวหรานมีศักยภาพที่น่ากลัว เมื่อมันถูกปลุกการทำงานขึ้นมาได้เสี่ยวหรานจะกลายเป็นตัวตนที่น่ากลัวขึ้นมาจริงๆในทางกลับกันแล้วจางอยู่ต้องพึ่งระบบกับรางวัลที่จะได้มาซึ่งเขาอาจจะตามความเร็วในการพัฒนาของนางไม่ทัน มังกรโลหิตนี่น่ากลัวจริงๆตลกดีจริงๆสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ที่น่ากลัวแบบนี้กลับถูกเผ่ามังกรมองว่าเป็นขยะและถูกขับไล่ออกมาจางอยู่อดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าตอนนี้นางมีสายเลือดเพิ่มมา12อันก็ถือว่าน่ากลัวแล้วหากนางมีสักร้อยหรือพันสายเลือดนางจะน่ากลัวถึงขนาดไหนกัน จางอยู่อุ้มเสี่ยวหรานและเดินเข้าไปในห้องนอนก่อนจะวางนางไว้ที่เตียงเล็ก จางอยู่มองไปที่เสี่ยวหรานที่หลับอยู่และกระซิบออกมา เจ้าตัวน้อยรีบโตนะจะได้แสดงให้โลกนี้เห็นว่ามังกรโลหิตนั้นน่ากลัวแค่ไหน มันได้เวลาแล้วที่โลกจะได้แก้ไขความเข้าใจผิดที่มีมาตลอดหลายร้อยปีที่สำคัญกว่านั้นคือด้วยพรสวรรค์ที่น่ากลัวแบบนี้เสี่ยวหรานจะต้องเติบโตจนไปถึงระดับสูงสุดได้แค่นางเพียงลำพังก็สามารถจัดการผู้คนทั้งทวีปได้ตอนนั้นแม้แต่จางอยู่เองก็อาจจะไม่ใช่คู่มือของนาง ลองคิดถึงการที่ได้ทำสัญญากับมังกรศักดิ์สิทธิ์จางอยู่จะมีชื่อเสียงแค่ไหนกัน หากเสี่ยวหรานเป็นสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์งั้นนางก็ต้องเป็นสุดยอดสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์จางอยู่ไม่เคยเห็นสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ตัวอื่นมาก่อนแต่เขามั่นใจว่าแม้แต่สัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ทอที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ไม่อาจจะเทียบพรสวรรค์กับเสี่ยวหรานได้ดูดสายเลือด6ดาวนี้มันช่างน่ากลัวและมีความสามารถมากมายจริงๆ